สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับก็วันนี้จะมารีวิวนมข้นหวานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับถึงคราวของ TEAPOT นะตัวนี้จะเป็น ทีพอท นะครับ สองกิโลตัวนี้จะเป็น ทีพอท นะครับสองกิโลก็แพ็กเกจมาก็คือเป็นประมาณแบบนี้เลยเขาก็จะห่อใส่กระดาษมาเป็นกระดาษกล่องแล้วก็เขาก็ฉีกออกนะครับซึ่งก็เป็นแพ็กเกจประมาณนี้นะครับ อ่าข้างในก็มีห่อกันกระแทกมาด้วยทีหนึ่งนะครับเป็นถุงใหญ่อย่างนี้เลย อ่ามาแล้วนะครับคุ้มกว่ากำไรมากขึ้นนะครับ ทีพอท เป็นครีมเทียมข้นหวานชนิดพร่องมันเนยนะครับตรา ทีพอท อ่าข้นหวานน้ำหนักสุทธิสองกิโลนะครับอร่อยหวานมันนะครับรับประกันความอร่อยด้วยเออเดี๋ยวมาดูส่วนของอันนี้กันนิดนึงนะครับ ทีพอท หนึ่งถุงนะครับคุ้มสองต่อได้ปริมาณมากกว่าห้ากระป๋องราคาที่ถูกกว่านะครับเปิดใช้งานง่ายสะดวกเร็วอ่ามีน้ำตาลทั้งหมดนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับตรงนี้นะครับน้ำมันปาล์ม สิบจุดสอง นะครับ มอลโตเดกตรินนะครับ เจ็ดจุดหก เวย์ผง หกจุดห้า นะครับแล้วก็นมผง ขาดมันเนย สองจุดแปด แล้วก็มีวิตามินนะครับอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มีสีสังเคราะห์แล้วก็สารทำให้คงตัวและสารป้องกันการจับตัวเป็นก้อนนะครับ อ่าประมาณนี้ ถือว่าให้นมมาเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยรวมรวมเวผงกับนมผงขาดมันเนยเนี่ยนะครับโหได้ได้ตัวนมเดี๋ยวถ้าทางจะหอมนม ถ้าทางจะถ้าทางจะหอมนมอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองแกะดูตัวเนื้อสีเขาแล้วก็ พวกความเหลวความอะไรแบบนี้นะครับความหนืดแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองชิมรสชาติให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัด ตัดเล็กๆก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะไปใส่กับขวดใหญ่ผมอีกทีหนึ่งนะครับที่ผมเอาไว้ใส่นมข้นหวานประจำในบ้านเนี่ยอืมกลิ่นกลิ่นหอมออกมาเลยอ่ะเออกลิ่นหอมออกมาเลยนะครับออกมาแล้วนะครับใช้นิดเดียวพอมาชิมนิดเดียวพอนะครับนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยความหอมมันอ่ะมันกลิ่นมันมันมันโดดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ความเหลวเนี่ยที่เราคุ้นใช้กันคุ้นเคยประจำใช่ไหมอ่านะครับเดี๋ยวจะลองชิมรสชาติให้ดูนะครับ อืม หวานแล้วก็หอมโดดหอมนมออกมาเลย หอมนมออกมาเลยนะครับ หอมนมโดดออกมาเลยแล้วก็ความมัน อืมนั่นแหละมันออกมาดีนะครับ กลมกล่อมไปหมดนะไม่ค่อยมีอะไรโดดออกมาไม่ได้แบบว่าหวานนำโดดนะครับไม่ไม่ได้หวานนำโดด แต่ที่สิ่งที่โดดออกมาเลยคือความหอมนะครับกลิ่นความหอมกลิ่นออกมาเลยนะครับหอมมันนมมากๆเลยนะครับอร่อยดี อืมใช้ได้ เลยใช้ได้ใช้ได้นะครับความเหลวก็กำลังดีไม่เหลวไม่หนืดมากถ้าใครชอบความหนืดเลยนะจะหนืดหนืดหน่อยนะครับหนืดกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่หวานไม่หวานโดดไม่หวานมากเหมือนเหมือนเหมือนแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะมีความหวานด้วยนะครับน่าจะออกเน้นมันนะครับแล้วก็ไม่หอมไม่หอมเท่าอันนี้อันนี้จะหอมกว่านะครับอันนี้หอมเปรียบเสมือนกับหอมเหมือนกับแบบนั้นแหละของหอมนมอ่ะเออมีความหอมนมอ่ะเดี๋ยวผมจะราดทานขนมปังให้ดูนะครับอันนี้เนี่ยเรื่องความชอบเนี่ยผมว่ามันก็เป็น แล้วแต่คนนะเอออย่างผมชิมครั้งนี้ผมก็บอกว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้ววะเออโอเคโอเคกว่า ไม่รู้นะแล้วแต่ความชอบ จะบอกว่าผมชอบมากกว่าเอางี้ดีกว่าเออชอบมากกว่ารู้สึกว่ามันหนืดเกิน แล้วก็มันมันไปหน่อย มันเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยหอม เออความหอมจะน้อยกว่านะครับความหอมจะน้อยกว่าตัวนี้ที่เป็นทีพอตเนี่ยอืมถ้าใครชอบความหอมเนี่ยนะครับ หอมมันแล้วก็มีมีความหวานด้วยเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเล่นได้เลยเอออันนี้คือแล้วแต่ความชอบจริงๆนะแล้วแต่ความชอบนะครับไม่ว่ากันนะ อืมแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะมาจิ้มขนมปงขนมปังอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ จิ้มแครกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นของของว่าง คนที่ชอบอ่ะอย่างบ้านผมมีเด็กนะก็คือจะชอบกินอย่างนี้กันอยู่แล้วนะครับความเหลวก็เหลวกำลังดีอ่ะเหลวเท่าๆกับหอมนมคือหอมหอมนมนมสดหอมนมวัว อ่ะแล้วแต่ชอบแล้วกันนะใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะครับถามว่าราคาก็กลางๆไม่ได้ถูกมากอ่าแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับเป็นครีมเทียมข้นหวานชนิดพร่องมันเนยตราทีพอตนะครับผมก็มารีวิวกันให้ดูสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจใครชอบใครอยากลองก็ ไปลองชิมกันดูได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับก็คือข้อเด่นก็คือหอมนั่นเองนะครับหอมแล้วก็ไม่เหนียวหนืดเกินไปนะครับมีความหวานแต่ว่าไม่ได้หวานเด่นไม่ได้หวานโดดมากนะครับหอมมันโอเคใช้ได้กลมกล่อมดีนะครับทีนี้ในเรื่องการจัดเก็บเนี่ยนะครับพอเราเทใส่แบ่งใส่ขวดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับผมแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ขวดก็ควรจะเป็นขวดที่มันเป็นเป็นฝาเกลียว หน่อยอ่ะอย่างถ้าเกิดใส่เยอะๆนะผมใส่เป็นเหมือนขวดน้ำดื่มเลยนะขวดใหญ่นะครับผมผมใส่ขวดน้ำที่เอาไว้ไว้เป็นขวดน้ำดื่มอ่ะเออมันมันใช้ง่ายดีนะครับแล้วมันก็เทออกมาง่ายแล้วก็อ่าหายห่วงเรื่องมดมาตั้งในบ้านได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าที่ผมเทแบ่งใส่ขวดแล้วผมจะไม่ได้ไม่ได้แช่ตู้เย็นใช่ไหมตัวนี้ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับที่เหลือแต่ที่ขวดก็เอาไว้ตั้งไว้ตรงโต๊ะขนมปังเลยนะครับให้ลูกๆเขาเทราดขนมปังกินกันนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องมดแล้วถ้าเกิดเป็นใส่ขวดฝาเกลียวอันนั้นนะขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ